วันนี้เราจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดกันนะทุกคน เอ่อเริ่มต้นเลยที่หมอชิตสองนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงหมอชิตแล้วก็นั่งวินอีกทีมาหมอชิตสองเลย เวลามาซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์เนี่ยก็ต้องลุ้นว่าตั๋วจะมีหรือว่าตั๋วจะหมด เราก็เลยจองตั๋วมาก่อนผ่าน BusOnlineTicket dot co dot th อันแรกเราก็จะเลือกจุดขึ้นรถ เลือกปลายทาง แล้วก็เลือกวันเดินทางอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็กดค้นหาเลย เลือกรอบที่เราจะเดินทาง จากนั้นก็กดไปต่อ เลือกที่นั่งตรงสีขาวที่ว่างที่เราต้องการได้เลย หน้านี้ก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบทุกช่อง พอกรอกเสร็จปุ๊บ ก็ไปรอรับอีเมลแล้วก็ปริ้นขึ้นรถได้เลย ไม่ต้องไปออกตั๋วที่หน้าเคาน์เตอร์อีกแล้ว ใช้กระดาษที่เราปริ้นตั๋วออกมาเนี่ยขึ้นรถได้เลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการกลับบ้านของเราครั้งนี้ก็คือ เราไม่ต้องลุ้นเลยว่าตั๋วจะเต็มหรือไม่เต็ม เพราะว่าเราจองมาก่อนแล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งตัวเอง ขากลับเนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งตัวเองมาชิวๆเลยเพราะเราจองผ่าน BusOnlineTicket การชำระเงินก็มีให้เลือกหลายอย่างแล้วแต่เราจะสะดวกแบบไหน ขากลับเราก็ปริ้นตั๋วมาขึ้นรถเหมือนเดิมแค่นี้สะดวกง่ายๆไปลองกันนะทุกคน